มาวันนี้พาเข้าสวนแต่เช้าเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้น วันนี้อากาศอยู่ที่ สิบสี่ องศา แต่คนเช้าก็เฮาก็มีเนาะ โน่น ทันแม่ เข้าเช้ากว่าเฮาอีก มาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง นี่นะคือคนทำสวน ทำให้เฮ็ดนา คือต้องมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นตลอด โอ้โห ลมแรงพร้อม วันนี้นะ โอ้ บรรยากาศดีสุดๆ ดู อ่ะ เดี๋ยว พามาดูสวนมะเขือ โอ้ เขาเข้าออกเขาก็ ปลูกมะเขือลงไปเนาะ ที่จะบ่ได้ทิ่มไว้ซื่อๆ กำเป็นกำลังเป็นลูกเลยเนี่ยออกลูกละ เป็นหน่วยละเนี่ย รออีกเจ็ดวันก็ กินได้จัดการได้ละ ไปค่ายได้ โอ้ แต่ละต้นก็โอ้โหดอกตึมละ เริ่มบานสะพรั่ง โอ้ บรรยากาศดีมากๆลมแรงแด่หน่อยหนึ่ง อีกจังหน่อยว่าอีเอาขึ้นช่ายมาปลูกตามร่อง เหมือน เอาคะน้ามาปลูกเนี่ย นี่ห่อคะน้ามาปลูก ตามร่องมัน เอาไว้กิน ดูผักคะน้า คะน้าก็สวยละ อุ้ยต้นนี้ ดูอ่ะให้ดู เห็นใบไม้ปลิวปะ มันมีลมไง เนี่ย จู้ต้นนี้ เห็นบ่ที่ถ้าเราแต่งกิ่งไว้อะ คือ เห็นให้แตกเนี่ยเพราะว่าเราตัด มันเห็นให้เป็นพุ่ม การแต่งกิ่งมะเขือเห็นให้มะเขือเป็นพุ่ม เห็นให้มีกิ่งเยอะ แล้วก็ เป็นดอกเร็ว นี่คือเทคนิค เล็ง หรือการติด ลูกติดดอกเยอะ เราต้องตัดใบออกเนาะตัดใบลางแล้วก็หะเนี่ยตอนเช้าๆให้น้ำแต่เช้า เพราะว่า บนใดน้ำขัง มันก็ สิไล่ออกไปตอนมีแดดเนาะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย สายๆมาได้เขาก็หยุด หนาวจัง <laughs> อ่ะ แค่นี้นะเด้อเดี๋ยว ผุนสีดา เดี๋ยวอีท่อนหญ้าก่อนแล้วก็อีตัดใบ